โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้อาจจะลงดึกหน่อยนะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับตัวนี้ใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับหรือใครมี ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ นำนำมาขายให้เราได้นะครับโอเคอีก ยี่สิบนาทีนะ มินิก็จะเกิดแล้วนะครับอ่ะผมจะจะมาจับตัวนี้นะครับก็จะมาเปิดของเปิดอะไรให้ดูนะครับ ว่า ปัจจุบันตอนนี้นะครับ Slayer ไม่มีขายแล้วครับ ต้องซื้อ ไอ ดี เท่านั้นนะครับไม่มีแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับปึ๊บ มาแล้วครับเจอละ เอ๊ะผมทันไหมเนี่ยผมน่าจะไม่ทันนะ น่าจะมีแมวมาตีนะครับ โอเคให้เขาแล้วกัน นะมีแมวมาตีแล้วกัน โอเคเราไปตัวอื่น ไม่ทันนะครับ ไปตัวไหนเนี่ย เอาไปตัวที่ไม่มีคนไปแล้วกัน <coughs> โอเคผมจะมาตัวนี้นะครับ น่าจะไม่มีคนนะครับหรือว่ามีคนมายัง เฮ้ยยังไม่มียังไม่มีวิ่งเพื่อนวิ่งโอ้โห วิ่งนะครับน่าจะไม่มีใครแหละเออนี่แหละครับที่ผมต้องการอ่าบัฟหนึ่งทีนะครับ อ่าแล้วก็จัดเลยนะครับเห็นไหมครับโอ้โห damage นี่ไหลลื่นเลยนะครับปึ้ม โอ้โหดู damage ครับ มันปรับเอฟเฟกต์ใหม่นะเนี่ยสวยมาก โอ้ มันมากนะครับล่ามินิผมบอกไปเลยอาชีพนี้มันมากนะครับ ไปเพื่อนวิ่ง โอเค ผมมาทดสอบเล่นเฉยๆนะครับนะ ไม่ได้แบบมา ไม่ได้มาก่อกวนแนวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับขอตัวนี้ตัวเดียวแล้วกันเอามา test ให้เพื่อนได้ดูเท่านั้นเองนะครับ เอาไปตัวที่คนไม่ไปแล้วกันนะผมว่า น่าจะไม่มีใครไปนะ เดี๋ยวผมจะหาไปตัวที่คนไม่ไปแล้วกัน เขาจะได้แบบ อันนี้คือผมมาทดสอบคลิปเฉยๆนะครับ นะตัวนี้มีคนไปไหม นะ <laughs> เอ้าว่าผิดนะครับโอ้โหว่าไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้โหว่าผิดนะครับ <laughs> ว่าผิดว่าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไอ้วาร์ปใหม่วาร์ปใหม่วาร์ปมาเมืองเฉยนะครับ อ่าตรงตัวนี้ สนใจไปดูในเพจได้นะครับตัวนี้ขายนะครับ อาวุธบวกสิบห้านะครับอาวุธในตลาดไม่มีนะคล้ายๆซุปโนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดด้วย น่าจะมีคนมาแล้วแหละ น่าจะหมดทุกตัวแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ นะเห็นไหมตายละ ไม่ทันนะครับไม่เป็นไร อ่ะผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ status อะไรอัพยังไงนะครับ นี่นะครับ INT นำนะครับ จากนั้นถ้าใครเล่นสายคีด้วยต้องอัพ luck ด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เล่นอัพ stat อัพ status อื่นก็ได้นะครับ ผมก็มาอัพ INT กับ luck ตันนะครับ ก็มาลง DEX ให้มันลดไล่แค่นั้นก็พอนะครับ จากนั้นก็มาลงเลือดนะครับ VIT นะครับ ของที่ใส่นะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้นะครับ บวกสิบก็ได้นะครับ แต่มันจะต่างกับบวกสิบห้าเยอะนะครับ ต่างเยอะมากนะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับ ทุกๆบวกหนึ่งอ่ะ เราจะได้ damage เวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหม เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะได้มองข้ามเกาะอีก เจาะเกาะครับ เพิ่มมาอีก บวกละหนึ่งนะครับ เฮ้ย มันดีมากนะครับ ส่วนถ้าใครเจาะเกาะเยอะนะครับ ก็ใส่ประดับตัวนี้นะครับ อ่า ออฟตันเลยนะครับ อันนี้คือของโบราณออฟตันเลยนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าใครเจาะเกาะน้อยนะครับ ใส่เป็นตัวนี้ได้นะครับ นี่ตัวนี้ได้นะครับ เจาะเกาะตันเหมือนกันนะครับ เจาะเกาะเวทนะ สามสิบ มันตันที่ สามสิบ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เสื้อใส่ตัวนี้เลยนะครับ แรงสุดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แรงสุด อันนี้คือออฟตันนะครับ ของโบราณตันเลยนะครับ สุดจัดมากนะครับ ของโบราณเสื้อคลุมผมรู้สึกว่าอันนี้มันยังแรงกว่าอยู่นะครับ รองเท้าผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ ออฟตันเหมือนกันนะครับ มันตันหกหรือตันสี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อน รองเท้า ตันเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ตันหกนะครับ มันตันหกของผมเกือบตันนะ ผมได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อันนี้ออฟตันเลยนะครับ เห็นไหม เอ็ม เอ ดี เค เพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออฟตันเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ รูนนะครับ จะไปแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบลงคลิปนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะครับ อ่า เพื่อนๆแคปเอาเลยนะครับ อ่า หยุดคลิปแคปเอาเลยนะครับ ที่ผมใส่นะ รูนนะครับ จากนั้น skill นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝังสมุดฝังสมุด ฝังสมุดผมเพิ่มเป็น หรือเพื่อนๆจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ เพิ่ม เอ็ม เอ ดี เค แต่ตัวนี้จะแรงกว่านะครับ skill ก็จะใหญ่กว่าแรงกว่านะครับ ตัวนี้จะ ตัวนี้จะดีมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องตีบวกอะไรนะครับ หรือถ้าใครอยากเน้น เอ็ม เอ ดี เค นะครับ เอ็ม เอ ดี เค ผมเท่าไหร่ตอนนี้ หมื่นแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ เอ้ย ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนข้างนอกมันจะรอนาทีหนึ่ง เดี๋ยวผมวาร์ปกลับก็ได้ แล้ว เดี๋ยวผมถอดออกแล้วกัน แล้วค่อยกลับมาใส่ใหม่ อ่า ออกปุ๊บนะครับ อยู่ที่ หมื่นแปดสอง ใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ มาดู skill ก่อนนะครับ อ่า skill ผมอัพเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเอาแบบนี้เลยนะครับ auto ผมใส่สี่ skill นี้นะครับ เป็นของคลาสสี่ล้วนเลยนะครับ auto หนึ่ง ตัวนี้แล้วก็สองตัวนี้ ตัวนี้ให้เพื่อนๆกดลบออกนะครับ แล้วก็กดบวกใหม่ เอาอันที่สองนะครับ เห็นไหม ที่มันมีบวก อันที่สองนี้นะครับ อ่า แล้วก็สองแล้วก็ เลขหนึ่งสองสามสี่ skill นะครับ auto นี่นะครับสี่ skill skill รวมนะครับ buff รวมของผม อ่า นี่นะครับ buff รวม cap เลยนะครับ นี่นะครับ buff รวม ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองมาเปิดอันนี้น่าจะครบหนึ่งนาทีแล้วแหละผมว่า เปิดใช้ โอ้โห ยังไม่หนึ่งนาทีเหรอเนี่ย เปิดใช้ โอ้โห ต้องรออีกครับ อ่ะ เปิดได้ละ เป็นสิบเก้า สิบเก้าสี่นะครับ จากหมื่นแปดสอง เฮ้ย ทำไมมันขึ้นมาเยอะจังเนี่ยเพื่อน สิบเก้าสี่ ลบหนึ่งแปดสอง ขึ้นมาพันสอง เฮ้ย เอ็ม เอ ดี เค ผมขึ้นมาพันสองครับ เย็ดเค โหดเกินนะครับ อ่ะ ผมเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยแล้วกัน <laughs> มันขึ้นมาเยอะจัดนะครับ ผมคิดว่ามันจะขึ้นนิดเดียวนะครับ เย็ดเค ขึ้นมาเยอะมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ กดออก อ๋อ ต้องรออีกหนึ่งนาทีถึงจะกดออกได้นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนในเมืองอ่ะ เราจะกดได้เลยนะครับ เราจะไม่ต้องรอเหมือนข้างนอกนี้นะครับ อ่ะ ต้องรอให้มัน ยี่สิบสี่ วิก่อน อ่ะ รออีกสี่วิ สอง สาม สี่ อ่ะ กดยกเลิก ปึ๊บ เหลือ เฮ้ย ขึ้นมาพันสอง เอ็ม เอ ดี เค อะครับ เฮ้ย สมุดนี้มันดีนะครับเนี่ย เนี่ย แค่บวกแปดเองนะครับ กด ผมกดได้แค่บวกแปด แต่สมุดผมบวกสิบนะ ต้องกดต่อให้มันได้บวกสิบ แล้วเราก็จะได้เพิ่มมาอีกนะครับ เฮ้ย เพิ่ม เอ็ม เอ ดี เค ผมเพิ่มพันสองเลยนะครับ สมุดนี้มันดีนะครับเนี่ย เออ นะครับ ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครมี ไอ ดี อยู่ไม่ได้เล่นก็เอามาขายได้นะครับ ตัวนี้ขายได้นะครับ แต่ถ้าใครมี ไอ ดี อยู่แล้วนำมาเทิร์นตัวนี้ได้นะครับ เพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับ นะ ได้หมดนะครับ ทักมาคุยกันได้ในเพจนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ